แล้วลูกเข้าไปอ่านตรงนั้นเจอแล้วเหรอที่มันเขียนไปอ่ะ
ไม่เขาแคปมาให้เลยเขาโกรธมาก
เนาะ
เขาซื้อทั้งสองสูตรเลยนะแต่ลูกก็
แล้วหมาม่าเนี่ยไม่ได้ไม่เห็นทีว่าไอ้แอดมินนั่นอ่ะมันเขียนไปยังไง
มาม่า
เออแล้วมันพิมพ์เข้าไปได้ยังไงนี่แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะลูกไล่ออกแล้วเหรอ
ใช่ก็นั่นแหละที่หมาม่าตกใจนั่นแหละ
เนาะ
ลูกจัดการเรียบร้อยแล้วเพราะว่า มันไม่ได้เลยเราต้องบริการลูกค้าหมาม่าเข้าใจไหม
อืม
มันไม่ได้เพราะเรารับงานมาเราคุยกันแล้วว่าเราต้องบริการลูกค้ายังไงอะไรแบบไหน ไม่ใช่ว่ามาทำกับลูกค้าแบบนี้
แล้วมันเข้ามาทำงานกี่โมงอะเมื่อเช้าหมาม่านอนหมาม่าไม่รู้สึกตัวทีนี่
มันเข้ามาตอน7:30เลยเพราะว่ามันมีออเดอร์ลูกค้าเพราะมันบางทีลูกค้าไม่เข้าใจนั่นก็คือเราต้องให้บริการลูกค้าในการอธิบายนู่นนี่นั่นเพื่อรับงานมาให้หมาม้าไงให้หมาม้าตอบต่อเข้าใจไหม
อืม
เพราะว่าเหมือนบางทีลูกค้าไม่เข้าใจจุดนิดเดียวอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องให้ลูกค้าแคปมาก่อนว่าไม่เข้าใจจุดไหนแล้วเราก็ต้องประสานงานต่อให้หมาม้าถูกไหม
อืม อืม
แต่อันนี้เหมือนกับเขาหงุดหงิดยังไงอะไรอย่างไงกับใครไม่รู้แล้วเขาก็มาลงลูกก็เลยจัดไปเลยเพราะเราไม่ชอบคนบริการแบบนี้ เราบอกแล้วต้องบริการ
เสียลูกค้าหมดเลย
ไม่ลูกทำการขอโทษขอโพยลูกค้าไปแล้ว
แล้วน้องเขาโกรธมากไหมอันนี้
โกรธมากเลย
เอา ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ป้าวันก็ จะออกมาชี้แจงเนาะก็ได้มีแอดมินป้าวันซึ่งก็เพิ่งรับเข้ามาทำงานได้ประมาณ 3-4 วันน่ะ ก็ได้ตอบคอมเมนต์ลูกค้าไปแบบไม่สุภาพซึ่งป้าวันก็ยังไม่รู้ที ว่าเขาเขียนคอมเมนต์น่ะเขียนยังไงเพราะป้าวันก็ยังหาไม่เจอเนาะ ก็ได้ยินลูกสาวก็ เอาให้อ่านทางไลน์ ป้าวันยังไม่รู้ทีว่าเขาตอบลูกค้าไปแบบไหน ป้าวันก็ขอกราบ ขอโทษขออภัยจริงๆซึ่งป้าวันเองก็เพิ่งตื่นเนาะก็ไม่รู้เรื่องอะไรทีอะค่ะ นะคะ ลูกแล้ว มันไปคอมเมนต์ลงไอ้คลิปไหนอะมาม่าหาไม่เจอเบอร์
ก็
คลิปไหนอะที่มันไปคอมเมนต์เขา
คลิปล่าสุดอ่ะคลิปล่าสุด
คลิปไหนเหรอ
คลิปฮานอยไหม ฮานอยว่าลาวแล้วอ่ะที่ลูกเข้าไปเช็คงานอ่ะ
รอ
ใช่ แล้วทีนี้ก็ลูกค้าก็แคปมาเหมือนกันลูกก็เลยแบบจัดเต็มเลยเมื่อกี้อ่ะ
อืมแล้วมันไปยัง
ไปแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะลูกบอกแล้วว่าเราคุยกันแล้วเรื่องงานเราไม่เอาแบบนี้เพราะเราไม่เคยเจอแอด แบบนี้ เออลูกจัดไปแล้ว
ไอ้ยาเสียลูกค้าหมดเลย ไม่มีงานก็อุตส่าห์รับให้มาทำงานโอ้ยไหนเอาอันนั้นมาดูดิอยู่ไหนหมดแล้ววะ ยังไงป้าวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้องๆที่ว่า โดนแอดมินที่ว่าเขาคอมเมนต์ไปไม่สุภาพนะซึ่งป้าวันก็ยังไม่รู้ที่ป้าวันก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปคอมเมนต์ในช่องไหนนั้นในคลิปไหน ป้าวันก็หาไม่เจอทีค่ะ ยังไงป้าวันก็ขอกราบขอโทษน้องๆจริงๆขอโทษจากใจจริงค่ะนะคะ ป้าวันเนี่ยนอนก็เพิ่งตื่นเพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ค่อยสบายเนาะทานยาเสร็จก็นอน ลูกสาวมาเรียกก็เอาคอมเมนต์ในไลน์ให้ดู ว่าลูกค้า บอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอ้ยไม่มีงานป้าวันก็เอามาทำงานด้วยเป็นลูกของเพื่อนนะคะเป็นหลานค่ะไม่ใช่หลานของเพื่อนซึ่งก็ตกงานไม่มีงานทำป้าวันก็ว่าอย่างนั้นก็มาตอบคอมเมนต์ให้ป้าวันก็มาช่วยแพ็คของเนาะ ก็ป้าวันก็ให้วันละ300ไม่มีงาน อู้ทำไมตอบอย่างนี้ตายแล้วป้าวัน ยังไงป้าวันก็กราบขอโทษน้องจริงๆนะคะคอมเมนต์ไหนที่แอดมินเขาได้ตอบไปที่ไม่สุภาพที่ ใช้วาจาไม่ดีอะไรกับน้องๆป้าวันต้องกราบขอโทษจริงๆค่ะ นะคะ ต่อไปนี้ถ้าว่าน้องๆจะถามสูตรถามอะไรน่ะ ให้เข้าไปในไลน์ลูกสาวนะคะเดี๋ยวป้าวันเดี๋ยวลูกสาวกลับมาจากทำงานก็แคปส่งมาให้ป้าวันเดี๋ยวป้าวันก็จะได้ตอบเดี๋ยวให้ลูกสาวแคปส่งต่อให้แบบนี้ดีกว่าเนาะ โอ้ยตายแล้วป้าวันเสียใจจริงๆ โอ้ยป้าวันก็พูดอะไรไม่ออกเพราะป้าวันเพิ่งตื่นนอนนะคะนี่ ยังไงป้าวันก็กราบขอโทษขออภัยน้องๆทุกทุกคนนะคะ ที่ เขาใช้วาจาไม่สุภาพอะค่ะ นะคะ ยังไงน้องๆคนไหนที่จะสอบถามเรื่องสูตรมาเนี่ยให้ต่อไปเนี่ยให้น้องสอบถามมาทางไลน์นะคะให้ผ่านทางไลน์ลูกสาวเลยนะคะเดี๋ยวป้าวันจะได้ทำการเข้าไปตอบแทนนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็จะบอกให้ลูกสาวตอบให้ค่ะนะคะ นาง ไม่กูไม่รู้นี่กูนอนเพิ่งตื่นนี่ก็ไอ้น้องมี่มันมาเรียก ลูกไอ้พินนะ ไม่รู้จะขอโทษไม่รู้จะกราบขอโทษน้องๆยังไงดีป้าวันก็ คิดไม่ออกเพราะเพิ่งตื่นนอนนะคิดไม่ออกจริงๆยังไงก็ป้าวันก็ต้องกราบขอโทษน้องจริงๆนะคะไม่รู้ว่าจะเอาคำป้าวันไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดอ่ะ ซึ่งป้าวันเองก็ยังหาไม่เจอเลยค่ะไอ คลิปที่ว่าเขาไปคอมเมนต์ตอบน้องอ่ะ ไม่ก็ให้มันมานอนห้องข้างบนไง นั่นไง เพราะแม่มันบอกว่าให้มาอยู่นี่จะได้ทำงานให้ ไม่รู้นี่ ก็น่าลูกสาวจัดการแล้ว กูยังไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนี่มึงรู้ไหม <laughs> เห็นลูกสาวโวยวายโวยวายอยู่ข้างบนนะ นั่นไง ก็นอนอยู่ลูกสาวเอาไอ้ในไลน์เพราะน้องเขาเขียนไปในไลน์เนาะเอามาให้อ่านกูก็ อ่านก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเพิ่งตื่นนั้นปรับสมองไม่ทันที ค่ะยังไงก็ป้าวันก็ต้องกราบขอโทษน้องจริงๆนะคะป้าวันก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดอ่ะ ขอโทษจริงๆนะคะน้องขาป้าวันขอโทษจริงๆค่ะ ก็ พูดอะไรอะนางคิดไม่ออกเพราะเพิ่งตื่นนอน เรียงลำดับคำพูดในสมองไม่ทัน ป้าวันก็เพิ่งตื่นนอนอะเนาะคือเรียงลำดับสมองไม่ทันนะลูก ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละยังไงก็ป้าวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนแอดมินเขาด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็ป้าวันก็ขอขอบพระคุณน้องๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนป้าวันมาโดยตลอดไม่ว่า จะเป็น น้องๆที่สั่งสูตรไทยเข้ามาหรือสูตรฮานอยเข้ามาวันนี้ป้าวันก็ จะออกมาตอบแทนน้องๆ7 วันป้าวันจะพาน้องๆลุยเอาทุนที่น้องสั่งสูตรฮานอยเข้ามาคืนพร้อมกับกำไรนะคะเดี๋ยวประมาณสักช่วงสัก เที่ยงประมาณเที่ยงหรือ 11 โมง เดี๋ยวป้าวัน จะพาน้องๆไปลุยฮานอยนะคะสำหรับน้องๆที่มีสูตรฮานอยนะคะ ป้าวันก็จะ ตอบแทนนะคะที่น้องๆเนี่ย สนับสนุนป้าวันมาโดยตลอด ก็น้องๆเสียเงินให้ป้าวันมาแค่นี้ป้าวันก็จะตอบแทนให้น้องกลับคืนไป2เท่านะคะ อย่างเช่นหวยไทย อย่างเช่นน้องๆที่สั่งสูตรไทยเข้ามาก็เช่นกัน เดี๋ยวป้าวันจะพาเอาคืนค่ะนะคะ น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะ แบบไหนน้องๆได้ค่าสูตรคืนแน่นอน พร้อมทั้งกำไรนะคะ เดี๋ยวป้าวันจะพาลุยค่ะ นะคะ ค่ะยังไงก็น้องที่ว่าแอดมินเขาคอมเมนต์ไปไม่ดีอะไรที่วาจาไม่สุภาพยังไงป้าวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆ ซึ่งป้าวันเนี่ยเวลารับเข้ามาทำงานเนี่ยลูกสาวก็จะเป็นคนจัดการหมดเนาะเพราะป้าวันเนี่ย คือไม่รู้เรื่องอะในกฎการอะไรลูกสาวเขาก็ได้คุยกัน นะคะ โอ้ป้าวันเสียใจจริงๆเลยทำไม คอมเมนต์อย่างนี้เดี๋ยวป้าวันจะเข้าไปดูก่อนไม่น้องขาไม่รู้ว่าเขาไปตอบคอมเมนต์ คลิปไหน ซึ่งป้าวันเข้าไปหาแล้วป้าวันเข้าไปหาไม่เจอนั้น นะคะ น้องขาช่วยบอกป้าวันหน่อยว่าเขาไปตอบคอมเมนต์คลิปไหนนะคะ พิมพ์มาบอกป้าวันหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าวันจะเข้าไปดูว่า เขาได้เขียนมาว่ายังไง เขาเขียนไปด่าน้องแบบไหน นะคะ ยังไงก็ป้าวันต้องกราบขอโทษน้องจริงๆค่ะกราบขอโทษจากใจจริงเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวป้าวันประมาณสัก11 โมง 11 โมง 12 โมงเดี๋ยวป้าวันจะพาลุยค่ะ เพราะว่าป้าวันนี้ได้พักลง เลข พวกฮานอยพวกลาว1อาทิตย์ลงช่อง แต่ป้าวันจะมาตอบแทนน้องๆ ซึ่งได้สั่งชุดโปรของป้าวันเข้ามา เดี๋ยวป้าวันจะพาน้องๆลุย1อาทิตย์ป้าวันจะพาลุยเอาทุนคืน พร้อมกับกำไรค่ะ ป้าวันก็จะคืนทุนให้น้องๆนะคะ ซึ่งชื่อเขาก็ชุดโปรอยู่แล้วป้าวันก็จัดโปรพาน้องๆลุย เอาคืนค่ะนะคะ ยังไงก็ประมาณ 11 โมงหรือเที่ยงอะนะคะ เดี๋ยวค่อยพบกับป้าวันเนาะ ค่ะป้าวันก็ขอกราบขอโทษน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง ป้าวันเพิ่งตื่นนอนป้าวันเรียงลำดับคำพูดไม่ถูกเลยนี่ <laughs> นะคะ ค่ะป้าวันก็คงกราบสวัสดีแค่นี้นะคะ